เอาละครับกลับมากับ Case Study เนาะผมจำชื่อคลิปที่จะตั้งไม่ได้แล้ว สักอย่าง how to diet without lose weight อะไรนะ นั่นแหละช่างมันแล้วกันนะครับ ก็ยังเป็นคลิปเดิมคือ Case Study ว่าตอนที่เรา diet ไปแล้วอะนอกจากน้ำหนักที่ลดลงมันมีความเป็นไปได้อย่างอื่นอีกไหม ซึ่งมันมีเนาะนั่นคือสิ่งที่เราต้องการจะสื่อใน playlist วิดีโอนี้นะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและนาทีมากเกินไปเนื่องจากคลิปเก่าแม่งโคตรนานเลย สิบหก นาที คลิปนี้จะพยายามให้จบภายใน สามถึงสี่ นาทีเนาะเคสที่ให้ดูวันนี้นะครับเป็นของพี่เกดเนาะอ่ะเราเริ่มต้นด้วยการดูรูปเหมือนเดิมเลย อันนี้คือรูปที่ส่งเข้ามาก่อนที่เราจะเริ่มประเมินนะครับ โอเค นี่คือรูปตั้งต้นนะครับ แล้วก็ผมจะ recap รูปมาทุกๆหนึ่งเดือนเนาะรูปนี้จะอยู่ประมาณปลายเดือนปลายเดือนสี่ก็ตั้งต้นว่าเกือบๆต้นเดือนห้าแล้วกัน อันนี้จะเป็นต้นเดือนหกนะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนเนาะอันนี้ประมาณเดือนเจ็ดนะครับ เดือนแปด เดือนเก้าเนาะแล้วก็อันนี้คือเดือนสิบซึ่งเป็นรูปที่เพิ่งส่งประเมินมาเมื่อต้น week นี้ในวันที่กำลังทำคลิปวิดีโอนี้เนาะนะครับเดี๋ยวย้อนดูอีกทีนะครับ ตึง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 ไหวจังวะอ่ะนะครับสิ่งที่โฟกัสได้แบบชัดเจนมากที่สุดก็คือด้านข้างกับด้านหลังเนาะจริงๆด้านหน้าก็ชัดเจนแหละจะพูดทำไมเนี่ยนะครับอ่ะด้านข้างกับด้านหลังซูมซูมนะครับด้านข้างกับด้านหลังผมว่าถ้าเราไม่ได้สายตาเสียเราคงจะมองออกแหละว่าการพัฒนาค่อนข้างดีนะครับอันนี้ใครเถียงผมก็นะครับสู้สุดใจนะครับอันนี้ค่อนข้างเป็นเคสที่ดีมากสำหรับการทำงานมานะครับมีเคสแบบนี้ไม่บ่อยซึ่งนี่คือสิ่งสำคัญเลยที่อยากจะบอกคือเคสแบบนี้มีไม่บ่อยมีไม่เยอะนะครับหายากมากเนาะโอเคทวนรูปอีกทีนะครับนี่คือปัจจุบันย้อนไปหนึ่งเดือนที่แล้วเดือนเก้าเดือนแปดเดือนเจ็ดเดือนหกแล้วก็เริ่มเทนะครับนี่คือรูปร่างของพี่เกดที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะไปดูสารอาหารกันดีกว่าเนาะนี่คือชีตของพี่เกดนะครับไม่ต้องย้อนชีตเยอะเหมือนของพี่นุ้ยเพราะว่าพี่เกดมาหลังจากพี่นุ้ยสักพักหนึ่งชีตผมปรับหน้าตาไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคอันนี้ช่องแรกไม่ต้องดูเนาะเป็นการคำนวณสูตรอันนี้ลูกเทนผมจะเข้าใจกันว่ามันคือช่องอะไรอ่ะมาดู week แรกที่พี่เกดเริ่มกินนะครับดูที่แคลอรี่ก่อนก็ได้เนาะไล่ไปเลยนี่คือช่วงกระบวนการ reverse นะครับจาก หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับอันนี้คือสองเดือนแรกนะครับดูสองเดือนแรกก่อนก็ได้น้ำหนักเทียบกันไปเลย นะครับ โคตรนิ่งนะครับ นิ่งมาก นิ่งแบบใจหินอะนิ่งแบบ แข็งเป็นน้ำแข็ง นิ่งไม่รู้จะนิ่งไปไหนนะครับ ส่วนเทรนเนอร์นี่คือเครียดไปแล้วนะครับ ตัวสารอาหารไม่ต้องดูละกันโปรตีนค่อนข้าง fix นะครับ carb กับไขมันคือดันแคลเพิ่มนั่นแหละ ดูที่ total cal ไปเลยละกันนะครับ นี่คือเดือน หนึ่ง เดือน สอง นะครับ ก็คือช่วงเริ่ม train เนาะช่วงเดือน หก อ่ะ อันนี้พอ reverse ไป สอง เดือนนะครับ เรามี mini cut นะครับ mini cut เราจะเน้นแค่ดึง cardio ขึ้นมา ถ้าดูช่วง cardio ก็คือจะเยอะขึ้นมาพวกภาพนิดนึงเนาะ จะแรกๆจะอยู่ประมาณไรเงียประมาณร้อย ร้อยสี่สิบ ตอนนี้จะขึ้นมาถึงประมาณ สองร้อย กว่านะครับ mini cut ตรงนี้เนาะจากแคลอรี่ที่กินนะครับ ตัด fat ลงโบะนะครับ เพิ่ม cardio ตัด fat ลง ตัดแคลอรี่ลง ก็แอบแถม mini cut นิดนึง เพราะว่าพี่เกดได้ผลดีในช่วงนี้เนาะ นี่คือนี่คือแผนที่เกิดขึ้นนะครับ ตัดแคลอรี่ลงมาแล้วนะครับ เพิ่ม cardio แล้วถึงตรงนี้เนาะ cardio ขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ ก็คือตอนแรกกะ mini cut สอง week เนี่ยผม mark เอาไว้คือดูได้เลยนะ อันนี้คือไอเดียของผมที่ตอนทำแผนลูก train อ่า mini cut สอง week เอ้ยรู้สึกดีอ่ะแถมเป็น สาม นะครับ แถมอีกเป็น สี่ แล้วก็แถม diet ไปเลยนะครับ ซึ่งก็คือตัดแคลลงไปเลยจนเหลือ หนึ่งพันสามร้อย ก็จะกลับมาเท่ากับตอนตั้งต้นที่เริ่มกินนะครับ นี่คือเดือนแรกเนาะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ตรงนี้ cardio หนึ่งร้อยสิบ ตรงนี้ diet week สุดท้ายในช่วง mini cut ที่แอบทำ diet ต่อไปเลย เพราะว่าได้ผลดีก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับก็เท่าเท่ากันอะแล้วก็ cardio สองร้อยห้าสิบ นะครับ เหมือนเดิมน้ำหนักก็คือนิ่งนะครับ นิ่งกว่านี้ก็คือก้อนหินแล้วนะครับ มันมันก็คือมันโคตรนิ่งอะเนาะมันคือ สี่สิบเจ็ด นะครับ แอบ สี่สิบแปด บ้างนะครับ ก็ก็คงเป็น สี่สิบเจ็ด เป็นหลัก แต่ถ้าไปดูราย week ก็คือมันจะมี สี่สิบแปด บ้างนะ ถ้าไปดูชีตกันบ้านนะครับ แต่ว่าขี้เกียจเปิดหน้านั้นมันมันเยอะเกิน เอาดูแค่ผลรวมนี่แหละ เพราะเราต้องหา average อยู่แล้ว น้ำหนักรายวันมันสวิงได้เป็นเรื่องปกติปกติ อ่ะพอแล้ว diet เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็ reverse ในเดือน ห้า หก เจ็ด อ่ะ เดือน แปด นะครับ ปลายเดือนเริ่ม reverse เนาะ เดือน เก้า นะครับ reverse หนึ่ง เดือน เพื่อลดภาระของการออกกำลังกายในร่างกายนะครับ เรียกว่าเบรกก็ได้เบรกไป หนึ่ง เดือน เพื่อให้ไม่ค่อยชินกับ cardio ไม่ล้าเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ค่อยกินเพิ่มขึ้นนะครับ แคลอรี่อาจจะไม่ได้กลับมาเท่าช่วงก่อน diet mini cut เนาะ เพราะว่าไขมันดันกลับมาไม่สุดนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็เริ่มเข้า diet อีกรอบหนึ่งเลยโดยการดัน cardio ขึ้น ค่อยๆตัดคาร์โบไฮเดรตขึ้น อ่าต้องบอกว่าตัดคาร์โบไฮเดรตดัน cardio ขึ้นสิใช่อ่าแล้วก็แวะเบรกนะครับ แล้วก็กำลัง diet อยู่ต่อเนาะ รูปละรูปสุดท้ายที่ให้ดูไปก็คือเนี่ยเพิ่งส่งมาตอนที่เป็น week break นะครับ ก็คือ กินเยอะขึ้นเนาะส่วนรูปร่างก็ดูดีขึ้นเลย นะครับ แบบดูโอเคขึ้นเรื่อยๆเลย นะครับ เดี๋ยว week นี้ ที่กำลังพูดอยู่นะครับ ก็คือ กำลัง diet อยู่ แล้วก็อ่ะแถมแผนให้ดูไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูตอนนี้ เดี๋ยวพี่เกดจะ diet ไปอีกสาม week แล้วก็จะ deload นะครับ เราจะปรับท่า weight นิดนึง เพื่อเข้า peak diet ของเดือน สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ถึงต้น สิบสอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะ reverse กันนะครับ ก็วางแผนถึงปีใหม่ไปแล้วเนาะวันที่พูดตอนนี้มันคือช่วงตุลาคมนะครับสำหรับคนที่อาจจะมาดูคลิปในอนาคตและการบอกไว้ก่อนนี่คือช่วงตุลาคมนะครับ ก็วางแผนถึงปีใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว เป็นเรื่องปกตินะครับ ช่วงช่วงนี้ลูก train ทุกคนจะมีแผนหน้าตาประมาณนี้ ก็คือวางแผน diet ว่าจบช่วงไหนจะจบ สิบ หรือจบ สิบเอ็ด แล้วก็วางแผน reverse จนถึงปีใหม่นะครับและทุกๆคนจะเป็นแบบนั้นดูว่า diet มากน้อยแค่ไหนอยู่นู่นนี่นั่นเนาะอ่ะไม่พูดแล้วละกันเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน อันนี้คือผลลัพธ์ของพี่เกดก็คือน้ำหนักโคตรจะนิ่ง โคตรจะนิ่ง น้ำหนักเป็นอย่างนั้นเนาะแต่เท่าว่าตัวสัดส่วนเนาะ นะครับ เราดูเริ่มต้นกับจุดจบเลยละกันอ่าโอเคนี่ นะครับ ไม่รู้จะเห็นชัดกันไหมอะเนาะเอาเป็นว่ามาก่อนละกัน นะครับ จุดเริ่มต้นคืออก อกเอวสะโพกนะครับ บนลงไปล่างไล่ไปสัดส่วนเนาะ ก็คืออกเอวสะโพกแล้วก็เป็นแขนขานะครับแปดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเก้า อกเอวสะโพกเนาะท่องไว้อย่างนี้แล้วกันอกเอวสะโพกแปดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเก้าเนาะ ซูมเลขนิดนึงให้ดูชัดแปดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเก้านะครับและมาดู week ปัจจุบันกัน อ่าเจ็ดสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด แปดสิบหก นะครับ กลับไปดูอนุอีกทีหนึ่ง อ่ะเผื่อใคร จำเลขไม่ได้แปดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดและแปดสิบเก้านะครับ แปดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดและแปดสิบเก้า แปดสิบเหลือเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดเหลือหกสิบเจ็ดและแปดสิบเก้าเหลือไปอาจจะดูลดไม่เยอะถูกไหมดูลดไม่เยอะนะครับแต่ กลับไปดูรูปกันละกันนี่คือ วันเริ่ม train ที่เป็นแปดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเก้านะครับ อย่าไปซื้อหวยนะเออซื้อก็ได้เผื่อถูกนะครับซื้อซื้อไปเถอะ อันนี้ก็คือ หกสิบเจ็ด นั่นแหละผมจำเลขไม่ได้แล้วนะครับ เอาเป็นว่า นั่นคือความต่างของสัดส่วนที่หายไปนะครับ และก็น้ำหนักคือโคตรจะนิ่ง นี่คือผลลัพธ์ของพี่เกดและนี่คือผลลัพธ์ของการ diet การคุมอาหารการออกกำลังกายที่ไม่ใช่ว่าน้ำหนักคุณจะลดอย่างเดียวคุณอาจจะเจอคนที่บอกว่าเอ้ยการลดน้ำหนักไม่ต้องใส่ใจเรื่องเรื่องน้ำหนักก็ได้มันได้ผลที่ดีอยู่แต่ในหลายๆคนก็จะบอกว่าเอ้ยการลดน้ำหนักน้ำหนักก็ลดไวได้นะครับมันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยผมไม่ได้บอกว่าอันไหนผิดอันไหนถูกมันเป็นสเปกตรัมของผลลัพธ์คือมันมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้นะครับมันเป็น random เหมือนกันบางคนคือ นู่นเลยนะครับ น้ำหนักลดพวกพวกบางคนคือผอมอยู่แล้ว น้ำหนักไม่ค่อยลดอ่ะมาดูน้ำหนักตั้งต้นของพี่เกดดีกว่า มาดูมาดูเขาเรียกว่า body mass index กันก็ได้ง่ายๆนะครับ ปกติผู้หญิงเราคำนวณแบบ ideal weight กันง่ายๆ คือส่วนสูงลบหนึ่งร้อยสิบ ถูกไหม ถ้าของพี่เกดลบหนึ่งร้อยสิบ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าลบหนึ่งร้อยสิบ เหลือ สี่สิบเก้า ถูกปะเนี่ยพี่เกดเป็นคนที่เริ่มต้นมาน้ำหนักตัวน้อยกว่า ideal เนอะปะน้อยกว่า ideal ดังนั้นพี่เกดเป็น skinny fat พอจะ get ภาพไหม พี่เกดเป็นคนที่น้ำหนักตัวน้อยกว่าสุด ideal แต่พี่เกดมีพุง มีพุงอ่ะซูมพุงพี่เกดนี่คือพุงพี่เกดพี่เกดมีพุง ดังนั้นเราจะเรียกว่า skinny fat คือเป็นคนตัวเล็กที่มีพุงอยู่แล้ว ดังนั้นอย่างเคสพี่เกดซึ่งเคส skinny fat ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เลยคือสัดส่วนลดสัดส่วนเปลี่ยนนะครับ รูปร่างเปลี่ยนเนื่องจากตัว mass ตัวกล้ามเนื้อ มันไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนึกออกปะเหมือนเอาเหล็กหนึ่งกิโลอ่ะมันก็เป็นแค่ท่อนเล็กๆ เทียบกับนุ่นหนึ่งกิโลก็เป็นถุงเบลเลอร์อ่ะถุงผ้าแบบโบเบ้อ่ะนั่นแหละครับมันคือความหนักกับปริมาตรที่ต่างกันเนาะบางอย่างคือ density มันน้อยนะครับ แต่น้ำหนักมันเยอะบางอย่างคือ density มันเยอะนะครับ น้ำหนักมันน้อยทำนองนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวผมพูดกลับกันนะเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วว่า นุ่นปริมาณเยอะแต่น้ำหนักเบานะครับเหล็กพื้นที่ที่ใช้มันนิดเดียวนะครับ แต่น้ำหนักมันเยอะได้ นี่คือกล้ามเนื้อกับไขมัน ดังนั้น ถ้าคุณน้ำหนักตัวเอาส่วนสูงลบร้อยสิบนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิง แล้วน้ำหนักตัวมันไม่ได้หนีไปจากตรงนั้นมากเท่าไหร่เนาะอย่าไปโฟกัสเรื่องน้ำหนักนะครับโฟกัสให้ตายก็ปวดหัวกระบาลฟรีคือโฟกัสเรื่องของอันนี้ดีกว่ารูปร่างนะครับโอเค นี่คือการ diet แบบที่ไม่ได้มีผลลัพธ์แค่การน้ำหนักลดลงนะครับ ep.2 ของเราเอาของ peak ๆมาให้ดูเผื่อคนกำลังรู้สึกว่าท้อแท้ใจนะครับแล้วเดี๋ยวเคสต่อไปไปดูเรื่องอะคนที่น้ำหนักตัวเยอะหน่อยละกันแล้วมาดูกันว่าจะเป็นเรื่องแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขอไปหา case study ที่น่าสนใจมาให้เพิ่มเติมก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า